สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALMChannel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Ambpro แปดแปด ครับผมมาอยู่กับ สล็อตค่าย พี จี มาอยู่กับเกมเส้นทางมาจองมา วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม มาปั่นอีกเหมือนเดิมมา มามาถึงก็ปั่นนะครับปีดห้าบาทครับผม
二条。
ทุนน้อยร้อยล้านเอาไม่ใช่ <laughs> เอาเตกไป ศูนย์ จุดห้าสิบ สตางค์ครับผมมา อือหือ เอาสองบาทห้าสิบครับผม โอ้เบิ้ลไปอีกทียี่สิบบาทอีกที อือหือไม่มา เอาสองบาท มาอีกไหมเออแปดสิบครับผม อีกน้อย อือหือ ไม่มาได้ไปแปดสิบสองบาท อืม ไม่มาครับผม
二条。
เอา ศูนย์จุดห้าสิบสตางค์ครับผม มาไปต่อโอ้โหได้บาทหนึ่งครับผม เบาเกิน เอามาไหมมาไหมตัวสุดท้ายมาไหม โอ้โหไอตัวก่อนแถวสุดท้าย มันจะลงมาอยู่แล้วทำไมมันไม่ลงมาครับโอ้โห มาออโต้ไปอีกสิบครั้งครับ อืมมาหน่อยเถอะครับผม มา อือหือ ไม่น่ามาครับผม จริงด้วยเป็นไง
东园一点红。
โอ้บาทหนึ่ง บ้างใหญ่ๆเออยี่สิบสองบาท เอาเรื่องครับผม
八万
มา สามบาทเบาครับผม อืม
二条。
เอาห้าบาท อืมไม่ไหลไม่อะไรเลยโอ้โห
东园一点红。
สี่บาทครับอือ
倍
ถึงกับอกปากกันเลยทีเดียวโอ้โห สล็อตค่าย พี จี เดี๋ยวนี้แตกยากมากครับผมเอาหกบาทเอาแปดสิบแปด อือ พอน้อยใจนิดเดียวทำเป็นแตกเยอะโอ้โหได้ไปเก้าสิบสี่บาทครับผม มาอีกหน่อยโอ้โหสองบาท บึ้มเขาให้โอ้โหไม่ให้เฉย อือ มามาหายหายหรือเปล่าครับเนี่ย
东园一点红。
โอ้ บาทหนึ่งห้าสิบ บังเขาให้โอ้โหเบาเกิน ห้าบาท
二条
ศูนย์จุดห้าสิบ จะเกลือไปไหนครับเนี่ย โอ้โห
东园一点红。
โอ้สิบบาทครับ มา สี่สิบ ช็อตนี้ รู้เรื่อง มา สี่บาท อืม อือหือ มันเกลือมาก โอ้โห เกลือจริงๆเกลืออีหลีพี่น้องโอ้โห
新来的是。
มาไปต่อครับ อือหือ ไม่มาเลยครับ อืม เอา บางนี้สิบเอ็ดบาทบึ้มอือหือไม่บึ้มครับโอ้โห อะไรครับเนี่ย อืมสองบาท
二条
อือแปดบาท
三倍
เกลือมากครับผม เกลือฝุดๆ <laughs> โอ้โห อือหือ ปั่นจนท้อครับผม <laughs> โอ้ได้ห้าบาทครับ
东园一点红。
มาไหมเอาอีกตัว ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เออสวยครับผม โอ้โห รอตั้งนานคิดว่าจะไม่มาซะแล้วอือหือ มา พร้อมแล้วก็ไปครับ สิบสองรอบมาดูครับจะเกลือไหม โอ้โห ว้าวรัวๆครับผมมาอีกไหมมาอีกไหม มาอีกเปล่ามาหน่อย อือหือแถวสุดท้ายยังไง ยังไง โอ้โห เอา ได้อยู่ครับสองบาท เอาหกบาท อืม สิบสองบาท บึ้มก็ให้เออสามสิบสอง รู้เรื่องอืมหกสิบสี่หกบาทหกสิบเฉยเลยอ๋อหกสิบกับหกสิบครับ ได้ไปหนึ่งร้อย หนึ่งศูนย์ครับผม โอ้สี่บาท เป็นยังไง อืมสองบาทบึ้ม เบาครับผม ยี่สิบสี่บาท
两倍
โอ้โห โคตรจะเกลือเลยครับ <laughs> ได้ไปหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาท เอางั้นก็เอาซ้ำนี่แหละครับผมก็ อย่าลืมครับผม เอ็มโปแปดแปดครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็ อยากให้เล่นเกมอะไรก็ลองเม้นมานะครับไปก่อนนะครับ
快点打噻。